สวัสดีครับกลับมาพบกับผมอีกครั้งนะครับในช่องที่นี่ฟุตบอลออนไลน์นะครับอยู่กับสถานีบอลออนไลน์นะครับเป็นเพื่อนคุณตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับนะใครที่เข้ามาดูก็ฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับกดเพิ่มเพื่อนนะครับเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับที่ลิงก์ด้านล่างนะฮะนะส่วนใครที่อยากย้ายค่ายก็มาที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ วันนี้ก็ เราจะมาพูดถึง การเตรียมความความพร้อมนะครับของ ทีมชาติไทยนะครับในการทำศึก ชิงแชมป์ อาเซียนนะครับ เอ เอฟ เอฟ นะครับ สองพันยี่สิบสอง นะครับกับเวียดนามนะครับที่บ้านเวียดนามนะครับที่สนามมีดิงสเตเดียมนะครับมาดูว่าเราจะพร้อมขนาดไหนแต่ต้องพูดถึงบอลเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาก่อนนะครับ เจ้าฟิลิกนะครับ <laughs> เปิดตัว ไม่ค่อยสวยหรูสักเท่าไหร่นะครับแม้ว่าฟอร์มจะค่อนข้างดีนะครับวูบวาบดีแต่ก็ทำให้เกมเปลี่ยนนะครับเพราะว่าได้รับใบแดงนะครับเปิดตัวด้วยใบแดงแล้วก็ความพ่ายแพ้ของเชลซีนะครับพ่ายแพ้ให้กับฟูแล่มไปสองประตูต่อหนึ่งนะครับก็ แหมตอนนี้รู้สึกว่าเริ่มเชลซีเริ่มจะแย่แล้วนะครับแล้วแกรมพอตเตอร์ก็น่าจะ อาการแย่แล้วเหมือนกันนะครับมีโอกาสที่จะถูกปลดได้เหมือนกันนะครับก็เดี๋ยวเราไปดู อ่าอย่างเจ้าฟิลิกนะครับดู ผมว่าในจังหวะนั้นนะครับไม่น่าเข้านะเจ้าฟิลิกเนี่ยครับจังหวะอย่างเงี้ยเข้าไปถ้าเป็นที่ลาลิก้าสเปนอาจจะไม่แดงก็ได้นะครับแต่ที่อังกฤษเนี่ย การเข้าแบบนี้มัน ค่อนข้าง เป็นฟุตบอลเร็วอยู่แล้วแล้วมันดูเหมือนหนักนะครับนะจริงๆแล้วผมก็มองว่าเขาก็ชักขากลับนะครับแต่รูปภาพรูปนี้นะฮะที่เห็นอยู่เนี่ยมัน มันยังไงก็คงต้องแดงอะนะ มันปฏิเสธไม่ได้จริงๆนะครับก็ต้องยอมรับไปนะครับนะเข้าช้าไปหน่อยนะครับเพราะว่า speed ฟุตบอลลาลิก้ากับ speed ฟุตบอลอังกฤษนี่ยังต้องปรับตัวนะครับเจ้าฟิลิกมานัดแรกก็โดนแบนสามนัดซะแล้วนะครับแม่เหมือนใครวะเนี่ยเหมือนนูนเยสเลยเวรกรรมนะไปหัวร้อนใส่เขาซะนั้นนะมันเจอคริสตัลพาเลซนะครับไปเอา หัวโขกเขานะฮะก็เรียบร้อยไป น่าเสียดายจริงๆนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูสิบเอ็ดตัวผู้เล่นนะครับของทางฝั่งของการพบกันของทั้งสองทีมก่อนแล้วกันนะฮะในการเจอกันเมื่อค่ำคืนนี้นะครับของคู่ฟูแล่มกับเชลซีนะครับทางด้านฟูแล่มนะครับผู้รักษาประตูก็เป็นแบนเลโน่นะครับแล้วก็เซนเตอร์ฮาล์ฟเป็นทิมรีมคู่กับ ดาราเบียโยนะครับแล้วก็แบ็คขวาเป็นเตเต้นะครับแบ็คซ้ายเป็นโรบินสันนะครับ แล้วก็ โฮลดิ้งมิดฟิลด์นะครับเป็น แฮร์ริสันลีดนะครับแล้วก็ ลาฟินยาปาลินยานะครับแล้วก็ตรงแนวรุกนะครับเมื่อวานนี้ผมชอบวิลเลียนเล่นมากนะครับครองบอลได้เหนียวแน่นจริงๆนะครับแล้วก็เปเรล่านี่จ่ายบอลได้ ดีมากๆนะครับโดยเฉพาะลูกที่ เปิดเข้าไปนะครับแล้วให้กับเอาเจ้าวินิซิอุสมงนะผมว่าสุดยอดจริงๆนะครับแล้วก็อีกคนหนึ่งก็ คอนดูว่ารีดนะครับนะเล่นดีนะครับแล้วก็วินิซิอุสจูเนียร์เป็นหน้าเป้านะครับส่วนทางฝั่งของเชลซีนะครับก็ เกป้าอาริสลาบังกาบาลากาลากาบังบ้าไปไปทุยๆชื่อไม่อ่านโคตรยากเลย อาริซาบาลาก้านะครับนะ แล้วก็เซนเตอร์ฮาล์ฟสามตัวนะครับใช้เตียโก้ซิลบานะครับแล้วก็ชาโรบาแล้วก็คูลิบาลี่นะครับเมื่อวานนี้ชาโรบานะครับไปสกัดฉลับบอลเข้าประตูไปซะนะโดนวิลเลียนยิงนะฮะน่าเสียดาย ถือว่า เป็นสิ่งที่เขาไม่น่าจดจำเลยนะครับในค่ำคืนที่ผ่านมานะครับตรงกลางห้าตัวนะครับอัดแน่นมากนะครับก็เป็นซากาเรียนะครับเล่น เล่นดีนะครับซากาเรียนะครับเล่นดีแต่ก็เมื่อวานนี้ได้รับบาดเจ็บนะครับโหน่าจะ พักอีกนะครับเพราะว่าดูสีหน้าอาการของเจ้าตัวแล้วคือแบบ น่าจะเจ็บที่โคนขาหนีบนะครับเดินออกสนามนี่ยังเดินกระโยกกระเยกนะครับไม่รู้ว่าจะผ่านเข้ามาแต่ก็ยังมีตัวเข้ามาให้ได้ไม่ว่าจะเป็นจอร์จินโญ่ไม่ว่าจะเป็น คอนนอร์กาลาเกอร์นะครับก็ยังสามารถทดแทนกันได้นะครับแล้วก็มีโควาซิกนะครับมีเมสันเมาส์นะครับแล้วก็อัปปิสเกวต้านะครับแล้วก็ เลวิสฮอลนะครับกองหน้าก็เป็นเจ้าฟิลิกนะครับกับ คายฮาวเวตนะครับเจ้าฟิลิกนี่โดนใบแดงไปทำให้เกม ไม่ว่าจะเหลือสิบตัวก็ยังได้บุกอยู่นะจริงๆ <laughs> ก็ถือว่าเล่นดีแต่ ไม่คมเองนะครับเพราะว่ามีโอกาสยิงเยอะมากนะครับเชลซีเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมานะครับ ก็ไปดูนะครับการ รูปเกมนะครับก็ ในนาทีที่ยี่สิบห้านะครับวิลเลียนนะครับก็ทำประตูให้กับ ทางด้านฟูแล่มนะครับไปไปได้นะครับเพราะว่ายิงไปแล้วก็ไปฉลับชาลูบานะครับเข้าประตูไปนะครับก็ ทำให้ทางด้าน ฟูแล่มนะครับนำออกไปก่อนหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับแล้วก็เชลซีก็บุกกระหน่ำนะครับแต่ก็ทำอะไรไม่ได้ยิงไม่เข้านะครับโดยเฉพาะเจ้าฟิลิกนะครับมีโอกาสเยอะมากนะครับแต่ยิงไม่ค่อยดีนะครับโดนผู้รักษาประตูแบร์เลโน่นะครับเซฟไว้ได้หมดนะครับ แล้วก็อาจจะตรงตัวด้วยนะฮะนะมีโอกาสเยอะนะครับแต่ก็ทำอะไรไม่ได้ครับจนมาถึงนาทีที่จบครึ่งแรกไปก็ ฟูแล่มนะครับแล้วก็นำอยู่หนึ่งประตูต่อศูนย์ พอจบครึ่งแรกไปก็ไปแก้เกมกันมาเสร็จนะครับแล้วก็เชลซีมาได้ประตูตีเสมอเร็วนะครับจากลูกเตะมุมของเมสันเมาส์นะไอ้อ่าเมสันเมาส์นะครับเตะมุมมาแล้วก็ไอ้ไม่ใช่เป็นลูกยิงนะครับเป็นลูกฟรีคิกนะครับแล้วก็ยิงไปชนแอบไปแล้วไปชนเสาพอชนเสาเสร็จเด้งมาแล้วก็เป็นคูลิบารี่นะครับซ้ำเข้าไปนะฮะก็
One eternity later.
เสมอกันหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับนะก็ทำให้ กลับมาได้นะครับแล้วก็เริ่มเป็นเกมที่เชลซีน่าจะมีโอกาสชนะแล้วก็มีโอกาสยิงด้วยนะครับยิงเยอะมากนะครับแล้วก็สุดท้ายก็ซากาเลียมาเจ็บซะนี่นะครับนะกำลังเล่นดีนะครับกำลังเฉิดฉายเลยนะครับก็เปลี่ยนตัวเอาจอร์จินโญ่ลงมานะครับแล้วก็ในนาทีที่ห้าสิบแปดเจ้าฟินลิกก็โดนใบแดงจนได้นะครับเรียบร้อยไปนะครับจากลูกที่ ได้เห็นนี่นะครับนะโดนใบแดงไปนะครับก็ทำให้เหลือสิบตัวนะครับแต่ก็ยังสร้างเกมรุกได้เยอะแยะนะครับแต่ก็ทำอะไรไม่ได้นะครับ จนมานาทีที่ห้าสิบสามนะครับอ่าอันเดสเปเรล่านะครับคอสบอลเข้าไปนะครับจากทางด้านฝั่งขวานะครับ ข้ามหัวแนวรับนะครับแล้วก็เป็นเวนิซิอุสนะครับมงย้อนสอนเข้าไปนะครับเรียบร้อยนะครับนำเป็นสองประตูต่อหนึ่งนะครับแล้วก็เป็นประตูแรกของเจ้าตัวด้วยนะครับตั้งแต่ มาอยู่ฟูแล่มนะครับก็ ทำให้ทำท่าให้เขาดีใจมากนะครับแล้วก็สุดท้ายนะฮะจบเกมนะครับทำอะไรกันเพิ่มไม่ได้นะครับก็เสมอกันไอ้ฟูแล่มนะครับเอาชนะไปได้สองประตูต่อหนึ่งนะครับก็เป็นไปตามที่ผมบอกนะครับฟูแล่ม น่าจะมีดีกว่านะครับน่าจะมีแต้มและที่สำคัญแม่งเสือกแซงลิเวอร์พูลไปแล้วด้วยแซ่นัดหน้านี่ลิเวอร์พูลต้องไปเจอกับไบรตันด้วยทำยังไงล่ะนี่อ่ะ โอเคไม่เป็นไรส่วนอีกคู่หนึ่งที่ผมพูดไว้นะครับก็เป็น ฟุตบอลซุปเปอร์คัพนะครับระหว่างเรอัลเบติสกับบาร์เซโลนานะครับก็เป็นบาร์เซโลนานะครับนำไปก่อนนะครับจากโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้นะครับในนาทีที่สี่สิบนะครับยิงเข้าไปนะครับก็นำ หนึ่งศูนย์ นะครับในครึ่งแรกนะครับแล้วก็เริ่มจบครึ่งแรกก็ หนึ่งศูนย์ นะครับพอครึ่งหลังก็มาโดนตีเสมอนะครับจากนาบิลเฟอร์เคียนะครับหนึ่งประตูต่อหนึ่งนาทีที่เจ็ดสิบเจ็ดนะครับก็ ทางฝั่งจริงๆแล้วนะครับทางฝั่งของ บาร์เซโลนาเนี่ยมีโอกาสได้ประตูเยอะมากนะครับแต่ก็โดน วี เอ อาร์ ลิฟไปซะเยอะนะครับนะแล้วก็ มาจนจบ จบเก้าสิบนาทีก็เสมอกันหนึ่งประตูต่อหนึ่งต้องต่อเวลาพิเศษออกไปอีก สามสิบนาทีนะครับก็ มาในนาทีที่เก้าสิบสามนะครับอันซูฟาตินะครับไอ้เจ้าหนูคนนี้นี่มีของจริงๆนะครับยิงออกนำไปอีกเป็นสองประตูต่อหนึ่งนะครับก็โอ้โหยิงสวยมากนะครับ แล้วก็พอนำสองหนึ่งเสร็จก็มีโอกาสได้ประตูอีกนะครับแต่ก็ ไม่ได้สักทีนะครับแล้วก็เป็น โลเรนมอรอนนะครับตีเสมอนะครับสองประตูสองในนาทีที่ร้อยเอ็ดนะครับเป็นภาคอีสานหรือเปล่าครับเนี่ยป้าป้าป้า นะก็เป็นสองสองจนจบเวลานะครับสามสิบนาทีก็เสมอกันไปสองประตูต่อสองนะครับต้องตัดสินกันด้วยการยิงจุดโทษนะครับแล้วก็เป็น อังเดสแตนสเก้นะครับเป็นฮีโร่นะครับเซฟจุดโทษได้ถึงสองลูกนะครับทำให้บาร์เซโลนานะครับชนะจุดโทษเรอัลเบติสไปนะครับนะก็ เข้าไปชิงชนะเลิศกับ เข้าไปชิงชนะเลิศกับ เรอัลมาดริดนะครับในวันที่ค่ำวันคืนวันที่สิบห้านะครับเรอัลมาดริดก็ไปวัดคมกันระหว่างเบนเซม่ากับ ทางด้านเรวานดอฟกี้แล้วกันนะฮะกองหน้าจอมเก่าของทั้งสองทีมนะครับว่าใครจะคมกว่ากันและใครจะได้แชมป์แรกของฤดูกาลนี้ก่อนกันนะครับอ่าแล้วก็มีเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนะครับก่อนจะไปเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยก็ฝากกดไลค์กด subscribe คลิปผมผมไว้ด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้ผมด้วยแล้วกันนะฮะ ใครที่อยากย้ายค่ายก็คลิกเข้าไปที่ลิงก์ด้านล่างได้นะครับเป็นกำลังใจให้ผมด้วยแล้วก็มีข่าวเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยของลิเวอร์พูลนิดนึงนะครับมีเจมมินเนอร์นะครับข่าวดีนะครับเจมินเนอร์เนี่ยกลับมาซ้อมแล้วนะฮะไม่รู้ว่าจะลงมาช่วยอะไรลิเวอร์พูลได้หรือเปล่านะครับในนัด ในนัดที่จะเจอกับไบรตันในวันเสาร์นี้นะครับแล้วก็ข่าวร้ายนะครับดาร์วินนูนเยสนะครับบาดเจ็บอีกแล้วนะครับลิเวอร์พูลเป็นอะไรครับเนี่ยเฮ้ย physical fitness นะครับก็คงต้องไปรื้อระบบกันใหม่แล้วครับว่าทำไมนักเตะเราถึงเจ็บเยอะกันเหลือเกินนะครับ แล้วบางทีนะครับในวันเสาร์นี้เราอาจจะได้เห็นเจ้าหนูเบนโดนะครับลงไปเล่นนะครับใน แทนถ้าเป็นผมคิดนะผมอาจจะคิดว่าน่าจะไปตรงตำแหน่งของ โมฮัมเหม็ดซาร่านะแล้วให้ซาร่าไปยืนหน้าเป้านะครับแล้วก็ กักโปยืนทางด้านฝั่งซ้ายนะครับเพราะว่าดาวินนูนเยสเจ็บอยู่นะครับเพราะว่าเจ้าหนูเบนโดกเนี่ยทำผลงานได้ค่อนข้างดีนะครับขยันนะครับดุดันนะครับเล่นแล้วก็ฉลาดนะครับนะแล้วก็มีข่าวข่าวของเป๊ปลินเดอร์นิดนึงนะฮะก็เขาบอกว่าเขาก็จะ ทำหน้าที่เป็นผู้ช่วยของเจอร์เก้นคล็อปนะครับในฤดูกาลนี้ให้จนจบลุล่วงไปสำเร็จนะครับถ้าหมดสัญญาแล้วเขาจะมองหา สโมสรนะครับเพื่อที่จะไปเป็น โค้ชโดยเต็มตัวของเขาสักทีนะครับ อ่านะก็อ่าเสียดายเหมือนกันนะครับอ่าเรามาปิดท้ายกันด้วยลูกยิงไกลของอ่าเจ้า อ่าคูมูติโอนะครับเซนเตอร์ฮาล์ฟร่างยักษ์นะครับดาวรุ่งของ ป้าบเข้าไปนี่ครับดาวรุ่งของลิเวอร์พูลนะครับเซนเตอร์ฮาล์ฟดาวรุ่งของลิเวอร์พูลนะครับ วัยยี่สิบปีนะครับ อ่านี่เป็นไงซัดเข้าไปอย่างจับวาง <laughs> โอเค วันนี้นะครับอย่าลืมนะครับหนึ่ง อ่าวันนี้นะครับรู้สึกว่าจะถ่ายทอดเวลาเตะเวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีนะครับแต่ว่าจะมีถ่ายทอดสดทาง ช่องเก้าแล้วก็ทีสปอร์ตในเวลา สิบเก้านาฬิกาก็อย่าลืมอยู่หน้าจอนะครับใครไม่มี ใครที่ไม่ได้ไปเชียร์ที่สนามที่เวียดนามก็ เอาใจช่วยทีมชาติไทยด้วยแล้วกันนะครับวันนี้เราเดี๋ยวเรามาเช็คความพร้อมกันก่อนนะกันนะฮะความพร้อมวันนี้นะครับทีมชาติไทยนะครับขาดเจ้ามุ้ยแน่ๆนะครับเพราะว่าไม่น่าจะเสี่ยงเอาลงนะครับแต่ก็ยังมีอดิศักดิ์ไกรสอนนะครับที่สามารถลงมาทดแทนได้นะครับในตำแหน่งกองหน้านะครับนะ แล้วก็การฝึกซ้อมเมื่อวานก็มีเรื่องแซวกันนิดหน่อยนะครับปล่อยให้มีการรบกวนนะครับของอ่าทั้งรถทั้งแขกไม่ได้รับเชิญอะไรเยอะแยะไปหมดนะครับในสนามบินมีดิงนะฮะ ก็ความพร้อมของทีมชาติไทยนะครับในวันวันนี้นะครับก็ ถือว่าพร้อมนะครับ พร้อมในทุกตำแหน่งแต่ต้องดูว่าจะร้าหรือเปล่านะครับนะอย่างเจ้าพิรดลฉ่ำรัศมีนะครับที่ถือว่าทำงานทำผลงานได้ค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะฮะในทัวร์นาเมนต์นี้นะครับนะไม่เหมือนเจ้าบดินทร์พารานะ <laughs> ถึงจะยิงได้ก็จริงนะแต่ผมว่าฟอร์มไม่คงเส้นคงวาสักเท่าไหร่นะครับแล้ววันนี้ก็มาโน่โพกิ้งนะครับจะจัดตัวยังไงนะครับผมก็ยังไม่รู้ถ้ารู้ก็คงจะว่ากันไปนะครับแต่ถ้าเป็นความพร้อมนะครับ ถ้าให้ผมจัดนะครับผู้รักษาประตูผมน่าจะใช้กำพลนะ คนเดิมนะครับจากราชบุรีนะครับแล้วก็เซนเตอร์ฮาล์ฟนะครับผมอาจจะใช้พรรษาเหมวิบูลย์กับเฉลิมศักดิ์อักขีนะครับแล้วก็แบ็คขวาก็เป็น สุพนันนะครับ หรือไม่ก็ แล้วแบ็คซ้ายนะครับผมน่าจะให้ ธีรทรบุญมาทันนะครับเล่นนะครับแล้วก็ตรงกลางนะครับดังกฤษดากาแมนนะครับไปยืนไปยืนคู่กับ สารัชอยู่เย็นนะครับแล้วก็ เพิ่มเข้าไปอีกก็จะเป็น ตุมัญญาปุริสายนะครับเจริญศักดิ์วงกรนะครับพีระดลฉ่ำรัศมีนะครับน่าจะ ได้นะครับแล้วก็มีตัวสอดแทรกอย่างชันรงค์พรหมศรีแก้วนะครับวีระเพชรป้อมป้อมพันธ์นะครับนะก็ว่ากันไปนะครับแล้วก็วันนี้อดิศักดิ์ไกรสอนอาจจะกองหน้าอาจจะโดดเดี่ยวหน่อยนะครับถ้าเราโดนเราโดนแน่ๆครับโดนเวียดนามบุกกดดันแน่ๆครับแต่ผมก็ยังเชื่อว่าศักยภาพของทีมชาติไทยน่าจะเอาตัวรอดมาได้นะกันนะฮะ ก็ขอให้ทีมชาติไทยประสบความสำเร็จมาดูสถิตินิดๆหน่อยๆแล้วกันนะฮะในทัวร์นาเมนต์นี้นะครับ ไทยเนี่ยยิงได้สิบหกประตูนะครับเวียดนามยิงไปสิบสี่ประตูและไทยก็เสียสามประตูแล้วก็เวียดนามเป็นทีมเดียวในทัวร์นาเมนต์นี้นะครับที่ยังไม่เสียประตูเลยนะครับ ไอการผ่านบงผ่านบอลอะไรนี้ก็ดูได้ตามนี้นะครับ <laughs> มันช่วยอะไรวะเนี่ยตรงเนี้ย อ่ะก็ว่ากันไป ส่วนวันนี้นะครับฟุตบอลต่างประเทศนะครับก็มีที่น่าสนใจนะครับก็มีแอสตันวิลล่านะครับพรีเมียร์ลีกนะครับแอสตันวิลล่าพบกับลีดนะครับลาลีก้าสเปนก็เซลตาวีโก้นะครับกับบียาริวนะครับแล้วก็คู่ที่น่าสนใจเลยทีเดียวนะครับอันดับหนึ่งอันดับสองเจอกันนะครับในกัลโช่ซีรีย์อานะครับนาโปลีพบจูเวนตุสนะครับวันนี้วันที่สิบสามหรือศุกร์ที่สิบสามมันจะน่ากลัวกันไหมวันนี้วันนี้อะไรจะหลอกจะหลอนกันหรือเปล่าครับว่ากันไปนะครับแต่อย่าลืม กดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยแล้วกันนะครับวันนี้นะก็ใครที่อยากเพิ่มเพื่อนนะครับใครที่อยากย้ายค่ายก็คลิกเข้าไปที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับนะวันนี้นะครับก็ ทัศนะในการเชียร์บอลผมวันนี้นะครับก็ในคู่แอสตันวิลล่ากับลีดนะครับ คู่นี้นะครับหกนัดหลังสุดนี่เป็นแอสตันวิลล่าเอาชนะไปได้ สามครั้งนะครับแล้วก็ลีดชนะได้หนึ่งครั้งแล้วก็เสมอกันสองครั้งนะฮะส่วนอันดับตารางคะแนนนะครับเป็นแอสตันวิลล่านะครับเจ้าบ้านนะครับอยู่อันดับที่สิบเอ็ดส่วนลีดนะครับอยู่อันดับที่สิบสี่นะครับ ตอนนี้แต้มห่างกันอยู่ห้าแต้มนะฮะก็ ถือว่า ลีดก็กระเตื้องขึ้นมานะครับ ส่วนแอสตันวิลล่านี่ยังลุ่มๆดอนๆนะครับ ผลงานสองนัดหลังสุดในบ้านนะครับวิลล่านะครับยังควานหาชัยชนะไม่เจอสองนัดติดแล้วนะครับส่วนการเล่นนอกบ้านนะครับของลีดนะครับ ยังไม่แพ้ใครเช่นเดียวกันนะครับในฟุตบอลลีกนะครับไอ้แพ้นัดหนึ่งนะครับแพ้ท็อตแนมฮอสเปอร์นะครับโอเค ขอโทษด้วยนะครับที่ให้ข้อมูลผิด <laughs> ส่วนผู้เล่นบาดเจ็บนะครับก็ทางด้านของแอสตันวิลล่านะครับก็ เดียโก้คาร์ลอสนะครับจอห์นแม็กกินนะครับบาดเจ็บก่อนอยู่แล้วไม่ได้ลงนะครับส่วน เดนกองเกอร์นะครับก็ติดโทษแบนไปนะครับส่วนต้องเช็คความฟิตของ ออกุสตินสันนะครับแล้วก็แมตติแคสนะครับส่วนทางด้านของลีดนะครับก็แอชลีย์เกนะครับ อาชีเกนะครับไม่ใช่แอชลีย์โถ่เอ้ยพูดอะไรมั่วซั่วไปหมดแล้วก็สจวตดันรัตนะครับ ซินิสเทรานะครับแล้วก็แพทริกแบมฟอร์ดกับอดัมฟอร์ชอนี่ต้องเช็คความฟิตนะครับว่าจะผ่านความฟิตหรือเปล่านะครับก็ต้องว่ากันนะฮะส่วนผู้เล่นคนอื่นๆนะครับอันนี้ก็เป็นการคาดการณ์ของฝั่งฮูสกอร์นะครับจะเป็นประมาณนี้นะฮะ ทางด้านมาร์ติเนสนะครับแอสตันวิลล่าก็คงจะใช้มาร์ติเนสเป็นผู้รักษาประตูนะครับคู่เซนเตอร์ฮาล์ฟก็คงจะเป็นไทรอนมิงกับคอนซ่าแน่นอนนะครับ แผงหลังนี้ไม่น่าเปลี่ยนนะครับก็จะเป็นลูกัสดิงนะครับลูกัสดิงนะครับแล้วก็แอชลีย์ยังนะครับ ตรงกลางนี่จะคงใช้ชุดนี้แน่ๆนะครับนะดักกัสลุยนะครับกามาล่าแล้วก็บวนเดียแล้วก็ไบลี่นะครับเพราะว่าน่าจะเป็นชุดที่ดีที่สุดของแอสตันวิลล่าแล้วนะครับกองหน้าเป้าก็จะเป็นแดนนี่อิงนะครับวัตกินนะครับ ส่วนทางลีดก็เมอร์ลิเย่นะครับเป็นผู้รักษาประตูนะครับ โรบินค็อกนะครับ อ่าเดียมคูเปอร์ก็ ทางฝั่งเอาจริงๆนะฝั่งลีดเนี่ย คาดการณ์อะไรไม่ได้จริงๆนะครับเพราะว่าอ่า โค้ชอย่างเจสซี่มาร์ทเนี่ย มีอะไรที่จะเซอร์ไพรส์ได้ตลอดเวลานะครับจะใช้ผู้เล่น ที่บางทีใช้ดาวรุ่งก็มีนะครับก็แต่ถ้าการคาดการณ์ของทางฝั่งของฮูสกอร์เขาจะมาเป็นประมาณนี้นะครับโลก้าอดัมอย่างเงี้ยครับส่วนความเห็นของผมนะครับนัดนี้นะครับแอสตันวิลล่าแฮนดิแคปบวกอยู่ที่ ศูนย์จุดห้า นะครับผมก็ยังมองว่า แอสตันวิลล่านะครับฟอร์มไม่คงเส้นคงวาสักเท่าไหร่นะครับแม้ว่าจะได้อูไนเอมิลี่มาคุมก็ตามนะครับแต่ลีดเนี่ยเป็นทีมที่ช่วงหลังมาเนี่ยเล่นด้วยความมุ่งมั่นนะครับแล้วก็ขยันทุกตัวนะครับวิ่งสู้ฟัดจริงๆนะครับไม่ยอมแพ้อะไรง่ายๆผมก็ยังมองว่าลีดน่าจะมีแต้มออกมาจากแอสตันวิลล่าได้นะครับนะ สำหรับผมผมขอเชียร์ลีดนะครับอ่าส่วนอีกคู่หนึ่งนะครับเป็นคู่ที่น่าติดตามเป็นอย่างยิ่งนะครับก็คือ ยูอานาโปลีพบกับยูเวนตุสนะครับอันดับหนึ่งอันดับสองเจอกันนะครับทั้งสองทีมนี่สถิติ เท่าเทียมกันนะครับอ่านาโปลีหกนัดหลังสุดนี่ชนะสองนะครับเสมอสองแล้วก็ยูเวนตุสชนะไปสองครั้งนะครับส่วนอันดับตารางคะแนนก็บอกกันอยู่แล้วนะครับนาโปลีอยู่อันดับหนึ่งนะครับ ยูเวนตุสอยู่อันดับที่สองนะครับนะแล้วก็ตามหลังกันอยู่เจ็ดแต้มนะครับ เอ่อนาโปลีเนี่ยมี ในบ้านนะครับในบ้านนี่ยังไม่แพ้ใครนะครับในสามนัดหลังสุดนะครับส่วนยูเวนตุสก็ยังไม่แพ้ใครเช่นกันในการเล่นทีมเยือนนะฮะส่วนตัวผู้เล่นนะครับก็ผู้เล่นบาดเจ็บของทางฝั่ง นาโปลีนะครับไม่มีนะครับไม่มีผู้เล่นบาดเจ็บเลยส่วนทางฝั่งยูเวนตุสเนี่ยผู้เล่นบาดเจ็บที่สำคัญสำคัญก็มีอย่างวราโฮวิชนะครับส่วนคนอื่นๆก็ไม่ค่อยได้มีประโยชน์อะไรมากนะครับอาจจะควรกานาโดอีกสักคนหนึ่งก็ได้นะฮะก็สำคัญนะครับในตำแหน่ง วิงแบ็ก แบ็กซ้ายนะครับนะก็ ต้องรอดูนะครับส่วนแฮนดิแคปนะครับเป็นทางฝั่ง เจ้าบ้านนะครับนาโปลีนะครับที่เป็น มีแฮนดิแคปบวกอยู่ที่ ศูนย์จุดห้า นะครับผมว่านัดนี้นะครับนาโปลีน่าจะคว้าสามแต้มไปได้อย่างไม่ยากเย็นนะครับ เพราะว่าฟอร์มการเล่นในบ้านค่อนข้างดุดันเหลือเกินนะฮะก็ยังไงก็ขอฝากไว้ด้วยละกันนะครับกับ คลิปที่ผมทำฝากกดไลค์กด subscribe นะครับช่องแล้วก็ติดตามช่องผมไว้ด้วยนะครับกดกระดิ่งติดตามได้นะฮะใครที่อยากเพิ่มเพื่อนมาเป็นเพื่อนกันก็คลิกเข้าไปที่ลิงก์ด้านล่างได้นะครับย้ายมาเป็นครอบครัวเดียวกันได้นะครับ อยู่กับสถานีบอลออนไลน์นะครับยี่สิบสี่ชั่วโมงวันนี้ก็ขอให้ไปเชียร์ทีมชาติไทยกันก่อนแล้วกันนะครับ สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีเจอกันนะครับวันนี้ผมไปแล้วครับบ๊ายบาย